ขับขี่ที่ดีและปลอดภัยเป็นยังไง
จ้ะ
เราบอกว่าฮีโน่มอง2เรื่องความปลอดภัยและความประหยัด
ครับ
รถคันนี้ต้องปลอดภัยเพราะมันจะมีผลต่อสังคมมีผลต่อตัวพี่มีผลต่อผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอันนี้เราต้องมองนะครับ2ก็คือเรื่องของความประหยัดอันนี้ก็อยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับทีนี้ประหยัดและปลอดภัยเรามองยังไง1คุณใช้ความเร็วเหมาะสมไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
ใช้รอบเครื่องเหมาะสมไหมออกตัวเหมาะสมไหมการเร่งความเร็วเหมาะสมไหมการเบรกเหมาะสมไหมการเลี้ยวเหมาะสมไหม เหล่านี้ telematics นะครับผมบอกว่าอันนี้คือข้อมูลของ telematics อันนี้คะแนนนะครับเรามาเทียบกันได้ว่าสมมุติค่าเฉลี่ยของทั้ง fleet หรือว่าของทั้งบริษัทเราเนี่ย เป็นเส้นประแต่ส่วนของคนขับรถคนนั้นเนี่ยเป็นผืนสีเขียวเราจะเห็นว่านะครับ คนขับคนที่1เนี่ยขับดีมากๆเลยนะครับก็จะสร้างคะแนนเฉลี่ยซึ่งคะแนนเฉลี่ยมันหมายความว่าสมมติเด็กห้องคิงกับเด็กห้องบ๊วยยกตัวอย่างนะสมัยก่อนเราเรียนเด็กห้องคิงเด็กห้อง
อ่าอ่าอ่า
เห็นภาพเลยนะครับ
บ๊วยเนี่ย เด็กห้องคิงเนี่ยก็จะแบบมีคะแนนเฉลี่ยที่ดีถ้าคะแนนเฉลี่ยของห้องคิงดีทุกคนก็จะขึ้นมาหมดไอ้เส้นปากก็จะขึ้นหมดส่วนเด็กห้องบ๊วยมันก็จะดึงพากันบ๊วยแต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราสร้างวัฒนธรรมเราสร้างคะแนนให้เขา
อ่าถูก ครับ
คุณวัดผลกันด้วยคะแนนดีกว่าถ้าคุณวัดผลกันด้วยคะแนนทุกคนพยายามทำตัวดีจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผลประกอบการคุณก็จะดีขึ้นต้นทุนคุณจะลดลงนะครับรายได้คุณก็จะมากขึ้น
อืม จริง